ผิดผมก็ยอมรับผิดครับแต่ถ้าไม่ผิดอ่ะจะมาหาผมผิดผมไม่ยอม ที่เขาโทรมา สามสี่ ครั้งอ่ะคือเขาก็พยายาม แบบบอกให้ผมอ่ะยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ แล้วผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับถ้าใครรู้จักฟิล์มดีผิดผมก็ยอมรับผิดครับแต่ถ้าไม่ผิดอ่ะจะมาหาผมผิดผมไม่ยอมแล้วเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วผมก็ยืนยันคำเดิมแต่ที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเพราะว่าผมพูดไปแล้วผมพูดไปตั้งแต่วันแรกแล้วเหมือนกับทุกคดีในชีวิตผมที่ผ่านมาครับตั้งแต่ผมเด็กจนผมถึงทุกวันนี้ผมอยู่กับทุกคนมาตลอดเนี่ยผลสุดท้ายมันเป็นยังไงครับกับเหตุการณ์ที่ผมเจอผมถูกพิพากษาไปก่อน และตอนสุดท้ายมันเป็นยังไงครับผมชนะทุกคดีนะครับ มีแค่คดีเดียวครับที่เพอ ผมไม่ยอมรับครับว่าผมประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะผมมาก่อนการแล้วผมผิดตรงไหนล่ะครับกับการที่ผมถูกใส่ความใส่ร้ายทุกอย่างกับที่ทุกวันนี้ผมเจอแต่ผมไม่ได้ว่าใครครับก็ตามที่ผมให้ปากคำไปยืนยันในเจตนา ในความบริสุทธิ์ใจของผม แล้วในการกระทำของผมทุกอย่างมันอยู่ในคลิปเสียงหมดแล้วครับ
แจ้งอะไรพี่หนุ่มกลับไหมคะ หรือว่าอยากจะดำเนินคดีอะไรไหม
อ๋อยังยังไม่หรอกครับคือผมไม่ค่อยทำอะไรใครครับก็เฉยๆครับแล้วความจริงก็จะปรากฏเอง
ฟิล์มอ้างชื่อพี่หนุ่มในคลิปเสียงค่ะที่ฟิล์มมองว่ามันผิดไหมคะ
ผมพูดให้ให้ทุกท่านฟังแบบนี้ดีกว่าครับ คือในชีวิตผมเนี่ยก็ถูกคนอ้างชื่อมาเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆเอารูปผมไปแปะเสื้อสกรีนเสื้อบอกว่าจะได้เสื้อพี่ฟิล์มรัฐภูมิพร้อมรอยจูบพร้อมลายเซ็น ผมว่ามันก็เป็นการที่เขาไปทำธุรกิจที่สุจริต ผมไม่เคยไปฟ้องคนเหล่านี้เลย ผมก็ผมก็พูดได้แค่นี้ครับว่าผมก็เป็นคนคนนั้นแหละครับที่ทำอาชีพที่สุจริต
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปแอบอ้างใครที่มันไม่ดีเลย แค่นี้เองครับง่ายๆ
ครับ
พี่ฟิล์มค่ะพี่หนุ่มมีการพูดในรายการว่าใครจะให้อภัยก็ให้ไปแต่พี่หนุ่มไม่ให้เพราะพี่หนุ่มไม่ใช่พระพี่ฟิล์มรู้สึกยังไง
อ๋อก็ก็ก็แล้วแต่พี่เขาครับ
ก็ก็ <chuckles> อันนี้แล้วแต่นะครับ
ผมไม่อะไรไม่ได้อะไร
อันนี้แล้วแต่
แล้วพี่ฟิล์มมีมีโกรธ
อยากจะไปเคลียร์ใจอะไรกันบ้างไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ไม่โกรธไม่อะไรครับเฉยๆครับมากกว่ามองให้มันเป็นเป็นเรื่องปกติครับ